Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีครับ วันนี้นะครับคุณครูจะมาขยายความเข้าใจเรื่องลักษณะของภาษา หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเอกสารประกอบการสอนที่ครูทำไว้แล้วนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจเพราะว่าตัวอย่างจะมีน้อยนะครับ วันนี้คุณครูจะมาขยายความเข้าใจเรื่องลักษณะของภาษา เนื่องจากภาษาใช้เพื่อการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นภาษาก็จะมีลักษณะเป็นของตนเองนะครับ เรามาดูกันว่าภาษามีลักษณะอย่างไร ลักษณะแรกนะครับ ภาษาช่วยสื่อความคิดแล้วสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของสังคม แสดงลักษณะเฉพาะของบุคคล พัฒนามนุษย์ กำหนดอนาคตและช่วยจรรโลงใจนะครับ มาดูอย่างแรกเลย ภาษาช่วยสื่อความคิดและสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคม สื่อความคิดกับสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคมนะครับ สื่ออะไรได้บ้าง สื่ออารมณ์ สื่อความรู้สึก เวลาเราแชทคุยกันเนี่ย เราก็จะใช้ตัวอักษรสื่ออารมณ์ สื่อความคิด รักนะจุ๊บจุ๊บ คิดถึงนะ เป็นห่วงจังเลยนะครับ หรือความรู้สึก แสดงความหิว ความโกรธ พอใจไม่พอใจ ตัดพ้อน้อยใจ เสียใจ ก็ล้วนแล้วแต่ใช้ภาษาในการแสดงความรู้สึกทั้งสิ้น ไม่ว่าจะแสดงโดยถ้อยคำหรือว่าตัวอักษรนะครับ แสดงความคิดแล้วก็ทัศนคติ เราจะรู้ว่าคนนี้มีทัศนคติอย่างไร มีความคิดอย่างไร คิดบวกไหม คิดลบไหม เราดูจากภาษาที่เขาถ่ายทอด เราคุยกับเขาแล้วเราจะรู้ว่าคนนี้มองโลกแง่บวกนะ คนนี้มองโลกในแง่ลบ รวมไปถึงความรู้ แล้วก็ประสบการณ์ เรามีความรู้อะไรเราอยากจะให้คนอื่นรู้เหมือนเรานะครับ เราก็ถ่ายทอดผ่านภาษา ผ่านการพูด ผ่านการเขียนนะครับ แล้วภาษาสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคมได้อย่างไร ครูก็ยกตัวอย่างกับการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนทางการแพทย์ในการสู้โรคโควิดนะครับ ซึ่งมาจากภาษาที่ใช้เชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวี ดารามาเชิญชวนผ่านคำพูด หรือผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ผ่านข้อความผ่านตัวอักษรให้มาช่วยกัน ก็ทำให้คนเนี่ยมีความคิดเหมือนกัน มีความมุ่งหมายเหมือนกัน แล้วก็สร้างความเป็นหนึ่งเดียวในการบริจาคเงินในครั้งนี้ หรือศาสนสถานต่างๆที่สร้างมาเนี่ย ล้วนแล้วก็มาจากกำลังของคนที่ศรัทธา ศรัทธาเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวกันทางด้านความคิด ทางด้านความเชื่อ ทางด้านจุดมุ่งหมายของตนเองนะครับ รวมไปถึงการจัดหรือการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยมามีความมุ่งหมายเดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างเช่นการบริจาคโลหิตนะครับ เขาใช้ข้อความว่าให้โลหิตให้ชีวิต หนึ่งคนให้หลายคนรับ พออ่านแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องไปทำนะ เราต้องไปบริจาคนะ เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์ ร้อยคนพันคน หรือว่าล้านคนที่อ่านข้อความแล้ว ก็มีความรู้สึกเดียวกัน มีความเป็นหนึ่งเดียวกัน คือต้องช่วยเพื่อนร่วมโลกของเรานะครับ หรือแม้กระทั่งคนเวลาไปอยู่ต่างประเทศอยู่ประเทศต่างๆเนี่ยพอได้ยินว่าเราพูดภาษาเดียวกันน่ะ เราจะรู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละ พวกฉัน ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ แค่เฉพาะประเทศไทยนะ คนแต่ละภาคเนี่ยเวลาเขาพูดภาษาถิ่นของตนเองเนี่ยเขาก็จะรู้สึกถึงความเป็นถิ่นของเขาถึงความเป็นกลุ่มชนของเขาต่างกันนะครับ อย่างเช่นคนเหนือเวลาที่เขามาเจอกันเนี่ยแล้วเขารู้ว่าเนี่ยคนเหนือเหมือนกันนะเขาจะพูดภาษาเหนือสนทนาเป็นภาษาเหนือนี่คือลักษณะของภาษาที่สร้างความเป็นหนึ่งเดียวให้รู้ว่านี่ฉันคือหนึ่งเดียวกันนะฉันเป็นคนถิ่นให้รู้ว่าฉันเป็นคนถิ่นเดียวกันนะฉันเป็นคนภาคเดียวกันฉันเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน ภาษาก็แสดงลักษณะเฉพาะบุคคลนะครับคนแต่ละคนเนี่ยจะมีลักษณะการพูดหรือว่าการเขียนแตกต่างกันบางคนชอบ พูดห้วนบางคนมีหางเสียงบางคนใช้คำเปรียบเทียบบางคนใช้คำแบบเข้าใจง่ายบางคนพูดเว่นเว้อบางคนพูดแล้วรู้เรื่องเลยก็เป็นลักษณะของแต่ละบุคคลเอามาดูสามคนนี้นะครับคุณอุดมคุณธีมะแล้วก็คุณพุทธนะครับสามคนเนี้ย เวลาพูดเนี่ยเราจะรู้เลยนะว่าการพูดแบบเนี้ย เป็นของคนคนนี้ลักษณะการพูดเนี้ยคือของคนนี้ถ้าเป็นงานเขียนบ้างล่ะงานเขียนที่เป็นกวีนิพนธ์นะครับของสุนทรภู่ของอังคารแล้วก็ของนวรัตน์ ทั้งสามท่านนี้นะครับมีลีลาต่างกันเวลาอ่านก็จะรู้เลยว่าเป็นของใครถ้าของสุนทรภู่ก็จะเน้นสัมผัสของท่านอังคารของท่านนวรัตน์นะครับก็จะเน้นการใช้คำที่อ่านแล้วได้อารมณ์ถ้าเป็นงานเขียนร้อยแก้วล่ะก็จะยกตัวอย่างเปรียบเทียบให้ของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชของศรีบุรพานะครับหรือว่าของคำพูนบุญทวีแต่ละคนเนี่ยมีการเขียนแตกต่างกันไปนะครับถ้าเป็นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เนี่ยก็จะใช้ภาษาเข้าใจง่ายซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เลยนะครับส่วนศรีบุรพาก็จะใช้ถ้อยคำที่กินใจในงานเขียนของคำพูนบุญทวีก็จะมีภาษาถิ่นใช้การสื่อสารแบบง่ายๆเข้าใจง่ายไม่ต้องประดิษฐ์ถ้อยคำมากมายนะครับ ภาษาช่วยพัฒนามนุษย์อย่างไร มาดูนะครับภาษาพัฒนาทั้งสติปัญญาแล้วก็ทางด้านจิตใจนะครับพัฒนาสติปัญญาอย่างไรสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะเรียนรู้หรือถ่ายทอดความรู้ก็จะถ่ายทอดผ่านมุขปาฐะปากต่อปากพอเริ่มมีตัวอักษรเขียนก็จะถ่ายทอดผ่านสมุดคอยผ่านใบลานผ่านหนังสือที่ครูยกตัวอย่างมานะครับก็จะเป็นหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์กับตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ก็เป็นการถ่ายทอดความรู้เพื่อพัฒนาสติปัญญาผ่านตัวอักษรนะครับส่วนพัฒนาจิตใจล่ะอะไรบ้างคำสอนหนังสือให้กำลังใจไงหรือนิทานธรรมะนิทานอีสปรวมไปถึงการจัดเสวนาจัดแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยนะครับเพื่อให้เรามองโลกกว้างขึ้นให้เรามีความรู้เพิ่มขึ้นหรือว่ามีแนวทางในการดำเนินชีวิตหรือทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ถูกต้องมากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นลักษณะภาษาอย่างหนึ่งที่ช่วยพัฒนามนุษย์นะครับมาดูโคลงโลกนิติที่ครูนำมาให้นะครับ ผจญคนมักโกรธด้วยไมตรี ผจญหมู่ทรชนดีต่อตั้งผจญคนจิตโลภมีทรัพย์เผื่อแผ่นาผจญอสัตย์ให้ยั้งหยุดด้วยสัตยานี่ก็เป็นแนวทางที่จะพัฒนาจิตใจของเราให้อยู่ร่วมกับคนพวกนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับต่อมาภาษาช่วยกำหนดอนาคตช่วยกำหนดยังไง เวลาเราจะทำกิจกรรมต่างๆ เรามักจะมีการวางแผน นั่นแหละครับ ตอนวางแผนเนี่ยเราใช้ภาษาแล้วในการกำหนดอนาคต พรุ่งนี้จะทำอะไร พรุ่งนี้จะมาประชุมกันกี่โมง นัดกันกี่โมง จะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างใกล้ๆแล้วกัน เวลามีกิจกรรมกีฬาสีนักเรียนต้องแบ่งหน้าที่กัน พอเวลาแบ่งหน้าที่ก็ต้องบอกว่าใครทำอะไร ใครจะต้องเตรียมอะไร นัดหมายกัน นี่ก็เป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ภาษากำหนดอนาคต ต่อมาภาษาเป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดและบันทึกวัฒนธรรม ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งก็จะเห็นชัดเจนเลยว่า สมัยก่อนเนี่ยคนจะทำบุญกันแบบโอ้จริงเอาจังมาก ทุกวันพระจะมีการมาเทศน์ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราบันทึกวัฒนธรรมในช่วงนั้นไว้ หรือจดหมายเหตุลาลูแบร์ในสมัยอยุธยา ก็บันทึกวัฒนธรรมของคนในยุคนั้นว่าเขาดำเนินชีวิตอย่างไร เขามีวัฒนธรรมอย่างไร มีประเพณีอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นวรรณคดีก็ขุนช้างขุนแผน บันทึกวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น เรารู้อย่างหนึ่งแล้วแหละว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลามีงานศพเนี่ยเขาไม่โศกเศร้า จะมีมหรสพมาเล่นรื่นเริงนะครับ จะไม่มีไม่เหมือนสมัยเนี้ยก็แตกต่างกัน อย่างเรื่องอีเหนานะที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือวัฒนธรรมการแต่งกาย มีการเคี้ยวหมากด้วยนะเอ่อตอนที่วิหยาสกรรมตายอะครับ อีเหนาอะไปดูวิหยาสกรรมโอ้ยรูปงามนะ ฟันแดงดั่งแสงทับทิมอย่างเงี้ย ก็รู้ว่าเอ้ยเขาเคี้ยวหมากกันด้วยนะ นิราศของสุนทรภู่ก็จะบันทึกวัฒนธรรมของแต่ละที่ที่เขาเดินทางไปถึงนะครับ ตัวอย่างเช่นไปถึงหมู่บ้านไปถึงหมู่บ้านมอญ สุนทรภู่ก็อธิบายว่าเดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย รวมถึงเรื่องสี่แผ่นดินด้วยนะ สี่แผ่นดินนี่ก็เป็นวัฒนธรรมของยุครัตนโกสินทร์นะครับ สุดท้ายเลยภาษาช่วยจรรโลงใจ จรรโลงแปลว่าพยุงไม่ให้ล้ม บำรุงแล้วก็รักษาเชิดชูไว้ไม่ให้เสื่อม อะไรก็ตามที่ภาษาถ่ายทอดแล้วทำให้เรารู้สึกว่าจิตใจเรามันไม่ต่ำลงไปอ่ะ นั่นแหละเรียกว่าภาษาช่วยจรรโลงใจ ยกตัวอย่างนะครับ เป็นกลอนของท่านพุทธทาสนะครับ เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนที่ดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริง มองโลกในแง่บวก ไม่ต้องไปจับผิดคนอื่น มองส่วนดีที่เขาสร้างบ้าง รวมถึงคำสอนของศาสนาต่างๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะศาสนาพุทธนะครับ ทุกศาสนาคำสอนของทุกศาสนาช่วยจรรโลงจิตใจ คือทำให้คนน่ะเป็นคนดี แล้วก็สร้างสังคมให้สงบสุข แม้กระทั่งเพลงนะครับ ครูยกตัวอย่างเพลงของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เพลงแม่ ไปลองเปิดฟังดูนะครับ มาสรุปกันดีกว่า จำได้ไหมภาษามีลักษณะอย่างไร อย่างแรกนะครับ ภาษาช่วยสื่อความคิดและสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของสังคม หิวโกรธเศร้าชอบไม่ชอบเราก็ใช้ภาษาแสดงความคิดออกมานะครับ และสร้างความเป็นหนึ่งเดียวของคนในสังคม ให้คนเนี่ยกระทำการบางอย่างที่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แสดงลักษณะเฉพาะของบุคคล แต่ละคนจะมีการใช้ภาษาแตกต่างกันออกไป ต่อมาภาษาช่วยพัฒนามนุษย์ พัฒนาในด้านของสติปัญญา แล้วก็จิตใจ แล้วก็ช่วยกำหนดอนาคต ถ้าอนาคตเราไปอยู่บนดาวอังคาร เราย้ายถิ่นฐานไปนอกโลก ก็ให้รู้เลยว่าเกิดจากภาษา เพราะคนที่เรียนรู้เทคโนโลยีต่างๆ ก็ล้วนแล้วแต่ใช้ภาษาในการถ่ายทอดความรู้ทั้งสิ้นนะครับ สุดท้ายภาษาช่วยจรรโลงใจ ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น นี่ก็เป็นลักษณะของภาษาที่ครูนำมาขยายความให้นะครับ นักเรียนก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เอกสารประกอบการสอนที่ครูแจกไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบเรื่องลักษณะภาษาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.